ผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้รดน้ำดำหัวให้ยายทวด ยายทวด
โอ้ย
เป็นยายที่แก่ที่สุด ครับ
เด้อไทยทูบ
ยังไม่ยังไม่ยกสักทุกคนเลยเนาะ
อ่าอ่า
ยกพานทุกคนเลย
อ่าตามสะดวกตามสะดวกตามสะดวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกัน
อ่าตามสะดวก
อบยังไม่มา
อ่า ตามสะดวกยูทูบอ่า วันนี้รดน้ำดำหัวให้ยายทวด
คนเล็กยังไม่มา
ยายทวดท่านเป็นคนแก่ที่สุดอ่ะ
คนสุดท้องอ่ะ คนสุดท้องก็ไม่หายเลย
คนโป้ยังไง
คนสุดท้องกระเป๋าหนัก
เออลูกชายล่าลูกชายล่า
คนสุดท้องกระเป๋าหนัก
ไหนอ่ะเอาพี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ่าอ่าอ่าแล้วอ่าแล้ว อ่าแล้วตามลำดับ อ่าตามลำดับเลยเด้อตามลำดับเลย
ไหนลุงอ่ะ ลุงอ่ะ
ใครจะนั่งได้เนาะ
ไปไปไปถ่ายรูปให้ไปไปไป
ขอให้แม่อายุยืน พันเหนียงยกพาน
อ่าลูกหลานยกพานอ่ายกพานให้ยายทวด ยกพานให้ยายทวด เพื่อการแสดงความกตัญญูกตเวที
เจ้าอยู่รอเป็นแม่ด้วยเนาะ
อันแม่ <laughs> อ้าวมีมีเมียนแต่แม่มุ้ยบ่เนาะฮะ ยังอยู่ ยังไม่เมียน ยังเมียนประมาณน่ะแม่นะ
พอลูกสะใภ้เสร็จก็เป็นลูกหลาน
ไม่จ่อย
มันมานี่มา
อ่า
มานี่มานี่
อ่าสาธุสาธุอ่า อ่า มีความสุขความเจริญ
โอ้ยืนยืนยืนแก้ว
อ่ารู้เหยอ่ารู้เหยอ่ะ อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่าเป็นการรดน้ำดำหัวประเพณีของท้องถิ่น อ่าเขมรอีสานใต้นะอีสานใต้ นี่แหละเขมรอีสานใต้เป็นประเพณีสงกรานต์ สงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ
น้ำให้ยายก่อน ได้นะมาดักบาสิ
ดะใดก็พอเฮ้ยดะเรียกอะไรก็พอเฮ้ย เป็นการแสดงว่าการรดรดน้ำมือเป็นการแสดง ว่าเป็น <coughs> แสดงถึงความกตัญญูกตเวที ของลูกหลานที่มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ดีแล้วดีแล้วโชคดี
มามามา
มันไปนู่นแล้ว แค่มันสั่ง
ต่อโยมเห็นจรอน
โอ้ยคุณเจ้าอายุเวมันจิ้มไม่เนาะ
ไม่เจ็บเอา
เวงเนาะบ้านพี่โรจนะเนาะเวงปีไปช่างนะปีบ้านคนเจ้าโรจนะเนาะ
โอ้ได้ยายฉัน
ได้เจริญได้เจริญเลย
ความเจริญจะไม่ชื่อชื่อชื่อได้
สาธุสาธุ
โอ้ยเจียละ
ยายน้องเจ้าอยู่ยืน เออมันมันยืน
พูดดังๆหน่อยตอนนี้เอออายุยายอายุยืนยืนนะ
อายุยืนยืน
ยืนเออยาย
อายุยืนยืน
อยู่กันนานๆเออ
ไอ้อยู่ทุก
โอ้ยยามีภัยใครเจ็บเลยยายเออให้เล็บด้วย
เดี๋ยวให้แค่นั้น
เท่าไรก็ให้แค่นั้นแหละแล้วแต่ทำบุญไป
ยาย
รวย
รวยรวยรวย
เจ้าที่
ไม่เจ๊เหรอ
เออ
ความสุขความเจริญเด้อ บางเจียมใหญ่เจียมตาเจ๊เฮ้ยกูกับตัวที่มันก็กระโดดเรียน
โอ้มันยาเต้อตเมียนนะ
กะประเป็นกุลปื้น
เจ้าให้ยาย
เออมันเมียนกระโตเนาะเนาะ
ป้าทุกที่คนคนเลย
อะไร แน่อะไรมันเมียนก็โมสมใหญ่ตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไหว้
มาแล้วก็ตอนนี้นะไม่ทวน
ไม่หมอนเลยนะให้ไม่หมอน
อ่าเร็วเร็วเร็วอ่าอ่าให้มันเก่ง
เดี๋ยวลุงมาตามเดี๋ยวลุงมาตามให้ทำอย่างนี้นะ
ไปไป
ไปรถไปอู้เดินรถไป ไม่มอนไม่ต้องรถหรอก
โอ้ยปีใหม่ก็ส่งไปยังเวงแข่งเจอนะก็จะไอ้คอกกวยโยโต้นายใหญ่
เข้าคุก
ยายเรารถฟรีเด้องวดหน้า
อ่า
มีความสุขความเจริญเจ้าหอยเรือเจ้า
บ้านเนี่ยเมียน
บ้าน
ไม่บ้านเนี่ยยาย
บ้านประเงินประเงินประเทศนะโน่
เออเอายกพราง
ยายปีใหม่ก็สบายอายุ
เอาพรางรวยๆเด้อ ไม่ให้เอาเนี่ยสระหรอก
ฝรั่งที่ไหนรวย
ไม่รู้แล้ว
ฝรั่งฝรั่งฝรั่งไหน
ไป
อ่าฝรั่งไหนฝรั่งไหน อ่า
ฝรั่งไหนก็ฝรั่งไปแต่ฝรั่งรวย ว่าใบมอนมันเมียนเราเชื่อยายเอ้ย
เจ้า
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวจะให้
เจ้าใครอ่ะ
ร้านใครเนาะร้านใคร
อ่าพิธีสงกรานต์นี่แหละพิธีสงกรานต์ของชุมชน
เดี๋ยวน้ำ
ของชุมชนท้องถิ่นเขมรอีสานใต้ เออถ่ายให้ลงมาเด้ออ่า
ไป ต่อไปก็เป็นหลานแล้วหลานแล้ว
อ่าอ่า อ่า
ขายของได้เงินทองเยอะๆ
สาธุอ่าสาธุอ่า
เงินล้านเนาะ
อ่าเงินละ
ให้นานๆให้สาธุไปดีให้อายุเด้อ เยอะ บุญเยอะ
ได้บุญเยอะๆจะได้อยู่ ได้บุญเยอะๆจะได้อยู่บ้านจรวย
กันกับผัวกับเมียมีความสุขความเจริญจอย
เออชกกันเหมือนชกกัน อย่าชกกันเหมือนไก่ชนกัน
ลูกเขยลูกเขย เออต่อไปลูกเขยเร็ว ลูกเขยเข้ามาหลานเขย
เคยนะเคยนะ มีเคย
เอออ่าอ่า
เคยเล็กเคยใหญ่
อ่าอ่าอ่าไป
เคยใหญ่เคยล้างมาล้าน
อืม
มา พยา
อ่าเจริญ
เออเสียเอ้ย ทำงานก็ได้เงินเยอะๆมีเงินเรียนเรียนใจเด้อ ว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
อ่า
กับลูกกับหลานไปนานๆ
ลูกกับหลานเนี่ย มีความสุขเด้อไม่ต้องคิดเยอะ
เอ้ยไม่คิดอะไรหรอก
อยู่กับลูกไป
ไม่คิดอะไรหรอก
ต่อไปก็แล้วแต่เลย
ให้น่ะนี่ก่อนไปก่อนพ่อ ไปก่อนลูก
ร้านนี่มาไปยัง
ไปก่อนลูกยังไปก่อนลูกเลย ไปเต้นไปก่อนลูก
ไปพ่อต้นเนาะ
เขามาลาโทษยายทวดให้ยายทวดรดน้ำมนต์ให้ยายทวดให้ให้สิ
โอ้ใส่ลูกไม่ไหวละมั้ง
ไหวไหวไม่เป็นไรแค่นี้
เด็กมีรำเยอะเนาะ
โอ้ยทำไมต้องแบ่งลำดับ
เอา
ด้วย
ไปวะตัวเองอ่ะเข้าไปเนี่ย
ตัวเองเลยสำคัญมากเลยนะ
ทำเยอะๆโอ้สำคัญเนาะ
ยกก่อนไหว้ยายก่อน
ขอเฉพาะแก้วน้ำ
ทุกคน
เออสารภาพบาปนะ
อ่าสารภาพบาป เออเอาเอาเอาแล้วแต่เอา
ยายยายทวดยายปานลูกหลานถ้า
มีอายุมั่นขวัญยืน
ครับถ้าได้ล่วงเกินด้วยวาจาจิตใจหรืออะไร
เป็นไร
เออผมผมจะเลิกกินเหล้าด้วย
ใครอ่ะ กินเหล้าด้วย
อ่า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 พูดไป
ก่อนได้ไหม
อ่าพูดไปพูดไปอ่า
อย่า
แน่
อ่าอ่าอ่าเร็วเร็วเร็ว
เอาเอาให้หนักเลยครับ ครับโอ้ยาย
ขวัญยืน
ครับ
ยายนาน
ครับยายอยู่กับลูกกับหลาน
ยายอยู่แล้ว
มีความสุขที่สุดเลยครับลูกหลานอยู่เป็นร่มโพล่มไทร
ถ้าไม่มียายก็ไม่
ครับมันครับไม่สนุกเลยครับ
เฮ้ยเราก็ถ่ายรูปอยู่ด้วย
อ่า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 เร็วเร็วเร็วอ่า
ครับอย่าเล็บด้วยเด้อครับอย่าเล็บด้วย
อ่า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 เต้นมาเต้นมา อ่าเต้นมาอ่า
เอาลูกหลานเอาหลานมาหลานมาเอิ้นไอ้อาม
เออให้เรียนเก่งๆ
ตอนนี้ผมเมื่อกี้ไม่มีแซวผม
นู่นนู่นนู่นเฮ้ย นู่นคนขาย
ผมไม่ได้กินเหล้า
เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นทุกคนเลยเป็นทุกอย่างเนาะ
อ่าพูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย
พูดด้วยเต้นพูดด้วย ยายให้พรได้อะไรก็พูดด้วย
อ่า
ให้ลูกกับหลานให้ลูกกับหลานนานๆยายไปไหนมาไหน
เออไอ้อามก็เหมือนกันพูดด้วยอ้าว
วิธีการทำมามายืนดูใกล้ๆนี้ นะ อืม
กราบตีนยายด้วยกราบตีนยายด้วย
ทวดแล้วถือว่าทำไมอ่ะ
นี่มา
ไม่มอนน่ะ
มายืนดูตรงนี้
ให้แล้ว
วิธีการทำที่ถูกต้องทำอย่างนี้
เก่ง
เด้อ
เรียนเก่งๆทั้งสองคนเลยอยู่กับพ่อกับยายแม่ ยาย
อ่าลูกหลานลูกหลานถึงคิวลูกหลานแล้ว ถึงหลานแล้วถึงหลานแล้วรดน้ำดำหัวให้กับยายทวด
เกินไปแล้ว
อ่าจะให้เป็นทหารแหละให้เป็นทหารแหละอ่า
ทหารเป็นนายอำเภอเลยเนาะ
อ่า
มีสองล้านวิว
อ่า
คลิปนี้สองล้านวิว
อ่า
พ่อตาพ่อตาผมพ่อตาผม
มาเว้ย
คลิปนี้ แชร์แชร์
ท้ายแล้วคนสุดท้ายมาหลัง
แชร์ให้หน่อย
โอ้ย เอออ่าอ่า อ่าจบอ่าหมดยัง อ่า
เอาแล้วอ่ะ
อ่าหมดแล้ว